หญิงชาวจังหวัดบุรีรัมย์ก่อเหตุตระเวนชิงทองในร้านทอง สาม ร้านกลางเมืองบุรีรัมย์ในช่วง หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ก็ได้ทองไปมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนบาท ตอนนี้ตำรวจก็เร่งแกะรอยเพื่อที่จะจับกุมตัวมาดำเนินคดีค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นหญิงอายุประมาณ สามสิบ ปี รูปร่างผอมสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ผมยาวผิวดำแดงใส่หน้ากากอนามัย ปิดบังใบหน้า เข้ามาทำทีขอดูสร้อยข้อมือทองน้ำหนัก หนึ่ง บาทภายในร้านห้างทองแก้วเยาวราช ตั้งอยู่ถนนสุนทรเทพในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ค่ะ โดยเจ้าของร้านก็หยิบสร้อยคอข้อมือน้ำหนัก หนึ่ง บาทให้ดูนะคะจำนวน สอง เส้น ก็ลองสวมใส่ดูแต่ว่าหญิงคนดังกล่าวเนี่ยก็ทำทีว่าจะจ่ายเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน ก่อนที่จะเดินแล้วก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดติดเครื่องไว้อยู่ที่หน้าร้านขับรถจักรยานยนต์ซึ่งอยู่ติดกับร้านทองที่เกิดเหตุ แล้วก็ขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ เจ้าของร้านทองที่เกิดเหตุซึ่งก็มีอายุมากแล้วนะคะ ก็พยายามวิ่งไล่ตาม แล้วก็ขอให้ช่างซ่อมจักรยานยนต์เนี่ยช่วยขับรถติดตามตัวผู้ก่อเหตุ แต่ก็ตามไม่ทันนะคะ จึงขอให้ตำรวจนั้นเร่งจับกุมตัวผู้ก่อเหตุให้ได้ค่ะ ตำรวจก็พบว่าหญิงคนนี้นะคะ เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันอย่างนี้ในร้านทองสามแห่งในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยได้ทองรูปพรรณทั้งหมด มูลค่าเกือบ หนึ่งแสนบาทตำรวจจึงได้ลงพื้นที่เก็บหลักฐานพร้อมกับตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆ เพื่อจับกุมตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ